รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับผมอยู่กรุงเทพนะครับบรรยากาศข้างหลังนี่เหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับไปไม่ได้ฮะช่วงนี้โควิดยังมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นกลับมาคุยเรื่องราวของโมเดลทางธุรกิจแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในยุคของคนรุ่นใหม่แม้จะเพิ่งเกิดมาประมาณเพียงแค่3 ปีท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าข้างหลังผมอะไรเนี่ยคือเป็นพืชผักนะฮะต้นเล็กก็จริงแต่ทำไมถึงปลูกอยู่ในห้องหับอาคารอย่างนี้แล้วมีไฟอยู่ข้างบนด้วยมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับเวลาเราเห็นสารคดีสกู๊ปจากต่างประเทศเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้ว
ธุรกิจดั้งเดิมของบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเอา LED
อ่า
มาทำเป็นสินค้าทำเองตั้งแต่ทั้งหมดเลยโดยไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศ
อ่า
ระยะต่อมาก็ธุรกิจนะขาขึ้นเสร็จปุ๊บทำกำไรได้เยอะก็
ฮะ ใช่
ขาลงละตอนนั้นเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี
เริ่ม ครับ
ก็ไปพบอยู่ในโซเชียลนี่แหละเขาชาวบ้านเขา
เริ่ม
ญี่ปุ่นปลูกพืช
ปลูกพืช
ในอาคาร
โอ้
ไม่ง้อแสงแดดนี่แหละคือ Product ต่อไปของ
อ่า อ่า ครับ
Civic
ยังดูหนุ่มอยู่เลยนะ
58 แล้วครับ
58ได้เลยครับดู48
ใช่ครับ เพ <laughs> ราะกินผักทุกวัน
เพราะกินผัก
ใช่ครับ
นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องกินผักด้วยเพราะว่าคือทันทีที่บอกว่าเราสามารถเลี้ยงผักด้วยวิธีใหม่มันก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมเพราะภาพจำของผักคือต้องอยู่กับดินอยู่กับไร่นาอยู่กับสวน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่อยู่ดีกลายเป็นผักมันมาอยู่บนนี้มีไฟแล้วไม่มีดินไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ไม่มีฮะเราเป็น
อ๋อ
ไร้ดินไม่จำเป็นต้องใช้ดินฮะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ดิน
ใช่ฮะเราให้สารอาหารทางน้ำครับ
ครับ แต่ว่าต้องกลับไปก่อนผมเชื่อว่าคุณชิงชัยไม่ได้เริ่มต้นกับธุรกิจนี้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับ
ไม่ครับไม่เลยฮะ
มาจากอะไรครับ
ธุรกิจเราเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2534ถึงวันนี้ก็ประมาณ
ครับ
29 ปีแล้ว
อ่าฮะ
นะครับธุรกิจดั้งเดิมของบริษัทผมชื่อบริษัท Civic มีเดีย จำกัดนะครับ
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเอา LED
อ่า
มาทำเป็นสินค้าเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้มันแล้วก็ขายในราคาที่สูงขึ้นมาได้นะครับสินค้าที่เราทำตั้งแต่ตอนก่อตั้งบริษัทก็จะมี
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
ป้ายโฆษณาที่ติดตามถนนทำเองตั้งแต่ทั้งหมดเลยโดยไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศ
อืม ทางด่วน เออ โอ้โหคิดเอง
นะครับ คิดเอง
อือฮึ
coding firmware เองออกแบบวงจรเอง
อือฮึ อ่าฮะ
ทุกอย่างทำเองหมดระยะแรกก็ทำพวกป้ายพวกนี้แหละที่ใช้
อ่าครับ
LED แล้วก็มาระยะต่อมาก็
ฮะ
ผลกำไรมันเริ่มเนี่ยมันก็ธุรกิจนะขาขึ้นเสร็จปุ๊บทำกำไรได้เยอะก็
อืม ฮะ ใช่
ขาลงละขาลงแล้วก็เปลี่ยนไปทำแสงสว่าง
เริ่มนิ่งแล้วอ่า อ๋อ
ก็คือเอา LED เนี่ยมาทำพวก
อ่า
เนี่ยไฟในบ้านนะครับ
ไฟ หลอดไฟในบ้าน
แล้วก็ไฟถนน
ฮะ ไฟถนน
โคม street ที่เขาเรียกว่า street light
อ๋อ street light อ๋อครับโอ
โคมถนนนะครับทีนี้พอมาทำแสงส้ว่างเหมือนเดิมเลยครับ
อ่านั่นสิฮะ
ช่วงกำไรแล้วก็ช่วงลงอีกละ
ลงอีกแล้วเอ้าเหรอ
มันมาลงตรงปีประมาณ 2017
2017
ใช่ ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็สำรวจตัวเองเอ้ยจุดแข็งของเราคืออะไรใช่ไหมฮะ
อ่าฮะฮะ
ก็เราพบว่าจริงๆ เรามีโรงงาน เรามีทีม R&D
ครับ
R&D เรามีอะไรในมือ
อืม
มีโน้ตฮาวอะไรในมือก็ปรากฏว่าทีม
อ่า
R&D ของบริษัท Civic Media เนี่ย
ครับ
ขอใช้คำว่าเล่นกับ LED มานานเป็น 10 ปี
อ่า
เพราะฉะนั้นรู้ว่าจะ
อ่าฮะ อ่า
ได้มันยังไง ออกแบบมันยังไง
อืม อืม
R&D ผม controller ได้
ครับ
IoT ได้
อืม
IT ได้
อ่าฮะ
coding โปรแกรมได้
โอ
เราก็ดูว่าเนี่ยเรามีติดมี
้
Smart LED นะ เราทำ Smart LED ได้เราทำ
เออ ครับ
IoT IT
ครับ
Internet of Things อะไรได้ Controller ได้
อ่าฮะ อ๋อ
เราก็มองว่าจะทำอะไรต่อไป
อ่าฮะ
ตอนนั้นเริ่มศึกษา 2017 เริ่มศึกษา ปรากฏว่าก็ไปพบอยู่ในโซเชียลนี่แหละ เขาชาวบ้านเขา
เหรอ
ญี่ปุ่น
อ่า
เราไปดูอุ้ย
อ่า
เขามีโรงงานพืช
เออ
ปลูกพืช
ปลูกพืช
ในอาคาร
โอ้
ไม่ง้อแสงแดด
ไม่ง้อแสงแดด
นี่แหละนี่แหละคือ Product ต่อไปของ
อ่าอ่า ครับ
Civic พอเราบอกว่า
อ่า
จะเอา LED มาปลูกพืช
เขา มันไม่ใช่นะเฮียอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่า
เขาบอกว่ามันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มโอ้เขานึกถึงความคุ้มก่อนเลยเหรอ
ใช่ บอกว่าทำไมต้อง
อ๋อ เออ
มาปลูกพืชเอา LED มาปลูก
นั่นสิ
ข้างนอกปลูกเยอะแยะ
อ๋อนี่ไง
นี่มันเริ่มตั้งแต่ทีมงานผมเองยังไม่เชื่อผมเลย
ยังไม่เชื่อเลยใช่ไหม
ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกันไปบอกเขาถึงข้อดีของ
อ่าฮะ
การปลูกพืชในนี้มันคืออะไรยังไง บวกกับทีมเอง
อ๋อครับ
หัวหน้าทีมเองก็ไปศึกษา เริ่มตั้งแต่ทำการวิจัยก่อนเลย
ครับ
สร้างแลบ
นี่ต้องมีผ่านงานวิจัยด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
คือไม่ใช่ว่านึกอยู่ดีๆจะเอา LED มาออกแบบนี้แล้วเอาผักมาวางแล้วมันจะเกิด
ไม่ ไม่
ไม่
ผมใช้เวลาวิจัยเรื่องนี้อยู่1 ปีเต็มๆ โดยไม่มีรายได้
โอ้โห
เผาเงินทุกวัน
หนึ่งปีเต็มอืม
เพราะใช่เพราะว่าทำไมเรียกว่าเผาเงิน
อืม
ผมสร้างแลบขึ้นมา
ฮะ
ทดลองปลูกพืช
ครับ
เงินพลังงานที่ต้องเสียทุกวันมีอะไรบ้างแสง
เช่นแสงละ
กินไฟ
กินไฟละ
แอร์
แอร์กินไฟอีก
แอร์ 24 ชั่วโมง พนักงาน
เออ
ที่ปรึกษา
ที่ค่าที่ปรึกษาอีกอืม
ก็
เออ
เรารู้แต่อิเล็กทรอนิกส์ controller นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
เราจะทำพืช
โอ้ไม่มีความรู้เรื่องพืชนี่ไงฮะ
เราไม่มีความรู้เรื่องพืช เราไปเชิญที่ปรึกษามา
อ่าฮะ ครับ
มีค่าใช้จ่าย สิ่งที่เราต้องการรู้คืออะไร
ครับ
พืชแต่ละชนิดจริตมันถูกกับสเปกตรัมคำว่าสเปกตรัมคือคลื่นแสงไหน
เออ อ๋อคลื่นแสงอ่าฮะ
คลื่นแสงไหน
ครับ
ชั่วโมงให้แสงที่เหมาะสม
โอ้โห
ให้มันวันละกี่ชั่วโมง ความเข้มแสงตัวเลขไหน
อ๋อครับฮะ
ที่เหมาะสม
เหรอที่เหมาะสมด้วยนะ
ให้เยอะไปไม่ให้น้อยไปต้นยืดเพราะมันพยายามวิ่งไปหาแสง
อ๋อ ไม่ ต้นยืด หาแสง
ใช้เวลา1 ปี
โอ้โห
ตกผนึก
ครับอืม
สิ่งแรกที่เราปล่อยขายคือ
อืม
LED ที่ปลูกพืชก่อน โดยเราเคลมว่า
อืม
เราผ่านการทดสอบมี R&D รองรับนู่นนี่นั่นก็ขาย
อืม ฮะ
ในเวลาเดียวกันเรา
ครับ
วางแผนสร้างโรงงานพืช
อืมฮึ
แห่งแรกเพื่อเป็นโชว์รูมทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ขึ้นมา
เออ ครับ
อีก 3 4 4 ประมาณ 4-5 item
อืมฮึ
เราเรียกมันว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ปลูกพืชได้ ทั้งหมดเรียกว่า Smart Series นะครับ
Smart Series นะครับอืม
ใช่ ก็จะมีตัวเล็กสุดเนี่ย
อืม
Smart Counter
ครับอืม
นะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ 9 ขอบ 9 ต้น
เก้าขอบอืมฮะฮะ
ใช่ฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ Smart Screen
ครับอืม
แล้วก็จะมี cabinet smart cabinet มี smart shelf
อ่าฮะ อืมฮึ อ่าฮะ
ประมาณนี้ได้เยอะ
แล้วก็ตอนนี้กระโดดมาถึงตัวนี้
ครับ
แล้วเจอเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องงานวิจัยทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะกระโดดมาถึงจุดนี้
ใช่
แสดงว่าตอนนี้ถ้าถามตรงๆเนี่ย
ครับ
คุณชิงชัยอยู่ในธุรกิจอะไรกันแน่เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นคนผลิตไฟฟ้ามันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยผมอยากรู้จริง
นี่แหละคำถามนี้ยากมากเลย เพราะว่า
<laughs> นั่นสิครับ
ผมว่าผมน่าจะมีหลายหัวโขนนะ
เออ
ว่าผมเป็นอะไรกันแน่เพราะผมก็เป็นนักบริหารจัดการองค์กร
ตกลงเป็นอะไรกันแน่
เป็นองค์ความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์
นะตอนนี้ก็จะเรียกผมว่า smart farmer ก็ได้ ผมอยากเรียกตัวผมเองว่า smart farmer
ว่า smart farmer
ใช่
ครับ
เพราะตอนนี้ผมเป็น farmer ละ
สมบูรณ์แบบเลย
ใช่ โดยวิธีการปลูกที่ไม่เคย
อ๋อ อ่า
ไม่แตกต่างดีกว่าใช้คำว่าแตกต่างเพราะ
แตกต่างด้วย
ถ้าผมจะใช้คำว่าไม่เคยมีมาก่อนมันก็ไม่ใช่
น่าสนใจไหมครับ LED ปลูกผักได้ แต่มาเจอเนี่ยนะครับโซล่าชนิดลอยน้ำทะเลยิ่งน่าสนใจกว่านะครับเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานายวิทยวัฒน์สวัสดิ์ชูโต ประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรมบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าปตท.และบริษัทในกลุ่มได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการพัฒนาการใช้พลังงานหมุนเวียนของประเทศ สอดรับกับนโยบายรัฐในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยได้ริเริ่มโครงการนำร่องการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำทะเลหรือ floating solar ขนาด 100 กิโลวัตต์ในพื้นที่บริษัท PTT Tank Terminal จำกัด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซึ่งมีพื้นที่ติดทะเลเหมาะสมกับการเป็นต้นแบบในการติดตั้งใช้งาน โดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ได้พัฒนานวัตกรรมเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษ เพื่อนำมาผลิตทุ่นลอยน้ำ เพิ่มสารลดการสะสมของเพรียงทะเลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์ทะเล และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน ในฐานะแกนนำการดำเนินธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตท.ได้ให้บริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด เป็นผู้ออกแบบและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในน้ำทะเล โดยระยะแรกจะนำไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปใช้ภายในสำนักงาน โดยสามารถลดพลังงานไฟฟ้าให้กับ PTT Tank ปีละกว่า 100,000 บาท และช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงปีละ 60 ตัน เพื่อเป็นต้นแบบการศึกษาและพัฒนารูปแบบทางธุรกิจ และทั้งหมดคือ BTimes นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ดูมาถึงตอนนี้ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ใน BTimes